ขอต้อนรับเข้าสู่ Star Club Close to ค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ก็อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
อ๋อ
พอแล้ว
เอาล่ะโอเค
เราได้เห็นมิวสิกวิดีโอเพลงคิดถึงซึ้งปะ
อืม
พี่ฤทธิ์มีแบบตรวจสุขภาพหัวใจอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
วันนี้พี่ฤทธิ์มารายการเราทั้งที
อืม ครับ
พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องมาตรวจเช็คสภาพหัวใจเราสองคนกันหน่อย
โอเค
ได้เลยได้เลยได้เลยอ่ะอย่าง Apple เป็นเป็นมีปัญหาสุขภาพหัวใจอะไรหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็
มีใครมาจีบไหมเหงาหรือเปล่าหรือว่า
อืม ช่วงนี้แบบหัวใจขาดคนดูแลค่ะ
ไหนขอดูดูดูมือซิจับชีพจรนิด
อืมแหม
อ
นึงอืม
เออ
ืม
ชีพจรนุ่มเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยน้อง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 
อ้าว อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเค
อ๋อ
ไม่หรอกถ้าเกิดขาดคนมาดูแลอย่างเงี้ยเนี่ยก็แบบหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีเข้ามาเองแหละอาจ
อืม
อืม
จะยังเด็กอยู่ไง
อ่า นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอฤทธิ์หรือหมอดู
เออเนอะดูพี่เซนบ้างดูพี่เซนบ้าง
โอเค
มีปัญหาอะไรเซน
มีปัญหาเรื่องไตฮะช่วงนี้
มีเดี๋ยวเขาเขาตรวจสุขภาพหัวใจ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ตรวจข้างใน
ไตหาหัวจาม
อ๋อตามมา
ตามหา
ตามหา
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจ เออ
เออเอาไปเราจบรายการเถอะ
ยังยังอยู่ยังอยู่เออนะ
เออเออ
เอาละค่ะมาพูดถึงเรื่องเพลงของพี่ฤทธิ์กันบ้างดีกว่า
ครับผม
ครับ
สำหรับเพลงคิดถึงซึ้งปะเนี่ยเป็นเพลงที่รู้สึกว่าดูโตขึ้นใช่ไหม
ครับใช่แล้ว
โตขึ้นสูง
อืม
ก็คือ
ขึ้นไหมฮะลิศ
ไม่ไม่ไม่เป็นสูงเท่าเดิมนะครับโตขึ้นหมายความว่าจะเป็นแนวดนตรีหรือว่าวิธีการร้องในเพลงที่โตขึ้นอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวป๊อปร็อกที่เพิ่มกลองเข้ามา
อ๋อขึ้นขึ้นไง อ่าฮะ อืม
อื
เพิ่มกีตาร์อะไรเงี้ยเข้ามาให้มัน
ม
อืม
แบบจังหวะมันแน่นขึ้น
และใน เอ็ม วี เนี้ยคือไม่ได้มีแค่ลิศอย่างเดียวนะ
ครับ
มีแฟนคลับมาซึ่ง เอ็ม วี ที่แล้วก็มีแฟนคลับมาแต่ครั้งเนี้ยตอนแรกที่เรารู้มาว่าทีมงานคุยกันว่ามาแค่หนึ่งร้อยคน
ฮะ ไม่คือตอนแรกเราเราอะขอไปร้อยคน
เออ
ค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าตัวเราก็แบบไม่ได้มีผลงานนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คิดว่าเอ๊ะหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมาถึงหรือเปล่าจะมีคนมาไหมแต่ก็
อืม โอ้ย
อืม
วันถ่ายเนี่ยคือจากที่ขอร้อยคนที่สยามนะครับปรากฏว่ามากันเป็นเกือบพันคน
เยอะเยอะเยอะ
ตกใจเลย
วิ่งกรูเข้ามาคือ
เออ
ใช่ใช่
พี่ฤทธิ์นี่เกือบมองไม่เห็นตัวจริงๆนะ
หมายความว่าไงครับ
ไม่คือแบบเยอะมากไงคะแบบมา
โอเค
เยอะมากเยอะมาก
รุมรักกันอะไรอย่างงี้แล้วเห็นมีตอนท้ายที่
น่ารักมากๆด้วย
ครับ
พี่ฤทธิ์แบบตะโกนตอนจบ
อ๋อขอสามคำ
เอ อ
คิดถึงจังอ่า
อ่า
อ่า
ประมาณนี้คือเราต้องการจะสื่อว่าตรงนี้เนี่ยแสดงพลังของพวกเรานิดนึง
ค่ะ
อืม
ว่าไม่เจอกันนานเนี่ยคิดถึงหรือเปล่าอ่า
คิดถึงกันหรือเปล่า
อืม
ก็เลยอยากได้เสียงดังๆหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบว่าความพร้อมเพรียงกันที่มาจบตรงท้าย
ค่ะ
เอ็ม วี ครับนะฮะ
สุดยอดนะ
ก็เลยแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะ
ครับผม
ค่ะ
ที่แบบว่าทุกคนวันนั้นก็คือถ่ายกันตั้งแต่เช้าคือแบบแดดก็ร้อนคนก็เยอะเออแต่ว่าทุกคนก็แบบตั้งใจเล่นให้
อืม มาด้วยความเต็มใจด้วยแหละเพราะว่า
ใช่เต็มใจแล้วก็ตั้งใจเล่นให้แบบว่าเหมือนแบบก็สุดๆเต็มที่อะภาพมันก็เลยออกมาดี เอ็ม วีเลยออกมา
อืม
ใช่ใช่
ดีครับ
โอ้โห
น่ารักมากๆเลยแฟนคลับของฤทธิ์นะครับก็เรียกได้ว่าวัดได้เลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะหายไปนานแค่ไหนนะครับแต่ทุกคนก็ยังคิดถึงฤทธิ์และรักฤทธิ์เหมือนเดิมนะ
เหนียวแน่นเหมือนเดิมมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะว่า
ใช่แล้วครับ
โอ้พูดขนาดนี้แล้วนะคะถ้าเราไม่ไปฟังเพลงนี้ไม่ไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้คงไม่ได้ถ้าอย่างนั้นไปฟังกันเลยกับเพลง
คิดถึงซึ้งป้า
กลับมาคุยกับฤทธิ์กันต่อนะครับหลังจากที่เราเปิด เอ็ม วี เพลงคิดถึงซึ้งป่ะไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับฤทธิ์เพลงนี้
ดีใจนะครับที่กระแสตอบรับดี
อืม
ค่ะ
นะครับที่ปล่อยมาวันแรกปุ๊บ ก็แบบขึ้นอันดับหนึ่งใน iTunes เลยทีเดียวยอดดาวน์โหลด
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบแฟนๆก็รอกันแล้วก็ทุกคนก็ตอบรับมาดีดีใจมาก
ครับผม
ครับอืม
อืมมาพูดถึง Summer Concert คิดถึงซึ้งป้าเนี่ยนะคะ
อ่า
ได้ข่าวว่าวันแรกที่เปิดขายบัตรที่แกรมมี่
ครับ
คือภายในครึ่งชั่วโมงบัตรแพงสุดหมดเกลี้ยง ได้ข่าวว่ามีคนมานอนรอที่ตึกแกรมมี่
นอนรอเลยอ่า
ใช่คือก็แบบดีใจมากจริงๆเช่นเดียวกันบัตรเราไม่ได้แบบเปิดให้จองทาง อะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์หรือว่า
ค่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มานอนรอกันที่ตึกตั้งแต่ประมาณเห็นบอกว่ามาเร็วสุดก็ห้าโมงเย็นจนแบบกลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
ห้าโมงเย็นจนถึง
เริ่มมาเออ
ห้าโมงเย็นของวัน
จนถึงอีกวัน
ของของวันก่อนหน้านั้นใช่บางคนก็มาสามทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยมารอกันวันนั้นเขาก็บอกกันว่าแบบเฮ้ยวันนี้มีรับสมัครเดอะสตาร์สิบหรือเปล่า
ก่อน โอ้ ใช่ วันนั้นแอปผ่านตึกแกรมมี่
อ๋อเข้าตึกพอดีใช่ไหมก็แบบดีใจมากนะครับที่แบบว่าคนมารอกันคือคืออันนี้คือใครมาก่อนก็อาจจะได้เลือกที่นั่งข้างหน้าก่อนอะไรเงี้ย
อืม
อื
มันก็แสดงถึงความตั้งใจว่า
ม
ใช่ใช่ใช่
เออเขาเขาก็อยาก
เขาอยากดูเรา
เขา
อยาก
จริง
อยากดูเราจริงๆอยากได้ที่นั่งดีๆจริงๆอยากอยากใกล้ชิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มาเจออยากมาเห็นว่าเป็นยังไงบ้างอ่า ครับผม
ๆอืม
อืมก็ เรียกว่าเป็นปลื้มมากครับ
เออค่ะมาพูดถึง
อืม
guest บ้างดีกว่า
ครับคนแรกเลยเนี่ยเป็นผู้หญิงไม่ใช่คนไทยด้วย
อ่า
เอ
คนเป็นคนเกาหลีครับ
อ
อ่
แหมเขาดูอินเตอร์
โอ้ย
า
นะนั่นก็คือจียอน
อ่
ค่ะ พี่จียอ
อ่า
าเดียว
นจียอนนะ
จียอนจียอนที่ที่เลือกมาเพราะว่าจียอนเนี่ยเป็นคนที่มี character เป็นคนที่สดใสน่า
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
รักจะทำอะไรก็น่ารักไปหมดอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ดูน่ารัก
คือเวลาเรามองเราก็ยิ้มตามเราก็เลย คิดว่า part ของจียอนเนี่ยน่าจะเป็น part ที่ทำอะไรแล้วมันยิ้มยิ้มอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นนักเต้นเท้าไฟนั่นก็คือพี่ฮั่น
ค่ะ เอกลักษณ์เอกลักษณ์อืม
ครับผม
พี่ฮั่นนะครับก็ที่ชวนพี่ฮั่นมาเพราะว่าต้องบอกว่าเขาเต้นเก่งมาก
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วลายการเต้นเขาเนี่ยแบบแข็งแรงค่อนข้างจะต่างกับลิศคนน่ารักน่ารักหนึ่งคนกับคนที่เต้นแข็งแรงแข็งแรงหนึ่งคนเนี่ยมาเจอกันเนี่ยโชว์มันจะเป็นยังไง
อืม เออ
เออมัน
เออ
เขินไหมเขินไหมเวลาว่าเห็นน่ารักน่ารัก เขินไหม
ไม่ไม่รู้จะหาคำอะไรมาเปรียบตัวเองจะเป็นว่าพี่ฮั่นจะมาแบบคิคุอโนเนะไหม
เออโอเค
อุ๊ย
เออ
เออหรือว่าลิศจะไปแบบแข็ง
เออ
แข็งแรงอาจจะสลับกันหรือเปล่า
แรงกับพี่ฮั่นอ่า
เอ
เออ
จะเป็นยังไง
อ
เออน่าติดตามน่า
จะมี
น่า
ติดตาม
จะมี battle battle กันไหมหรือว่าจะเป็นรูปแบบไหนต้องรอดูอ่
ติดตาม
อืมอ่า
ามี guest เซอร์ไพรส์อีกแต่
อุบไปก่อน
บอกไม่ได้
อืม
โอ้ย
บอกไม่ได้ที่เปิดเผยได้สองคนนี้เท่านั้นก็คนที่จะไปเนี่ยต้องบอกว่าธีมคอนเสิร์ตครั้งนี้คือจะเป็น summer concert ทุกคนที่ไปก็คือเตรียมตัวสนุกสนานได้เลย
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยริทมีส่วนร่วมเยอะมาก
ก็คือจริงๆส่วนร่วมของลิก็คือตั้งแต่ในเรื่องของเพลงแล้วก็ในเรื่องของคอนเสิร์ตด้วยเพลงก็คือตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ปิดเทอม
อืม อืม
ก็คือส่งส่งเพลงกันทางอีเมลแล้วก็คุยกันทางทางโทรศัพท์แล้วก็ส่วนคอนเสิร์ตก็คือก็เข้าประชุมกับพี่ๆทุกครั้งก็คือเป็นคนเสนอเองหมดว่า
ค่ะ อยากได้อะไร
เดี๋ยวเรา เราจะโชว์ยังไงเราจะมีใครเป็นแขกรับเชิญบ้างนะครับ
อืม คือจริงคือจริงๆไม่ได้แค่ว่าแนวดนตรีที่โตขึ้นนะครับแต่ว่าตัวริทเองก็โตขึ้นเพราะว่าได้ทำงานเองได้ลงมือแบบว่าได้ปฏิบัติเองในส่วนงานของตัวเองอ่า
อืม ใช่ใช่เพราะฉะนั้นงานครั้งนี้คือจะจะออกมาทางมาจากตัวลิฟต์หมดเลย
สุดยอดมาก ๆ เลย แต่เมื่อกี้นะคะที่เห็นในมิวสิกวิดีโอเนี่ย เห็นมีท่าเต้นด้วย ก่อนจะไปคอนเสิร์ตเขาจะต้องแบบอยากเต้นตามได้อะ
ต้องเต้นเป็นอ่ะต้องเต้นได้อ่ะเพลงนี้อ่ะ
อ่า
ต้องต้องสอนหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้ครับได้ครับ
เชิญเชิญสอนเลยค่ะ
โอเคครับเชิญเลยครับ
คือถ้าถ้ามันจะแบบง่ายมากก็ง่ายเลยท่อนฮุกคำแรกที่ร้องคือสุดที่รักสุดก็มือชี้ขึ้นไปข้างบน
มือชี้ไปข้างบน
สุดอึด
อ่าอย่างนี้บวกกับ
เอ๊ะ
อ่า
ขาบวกกับขาด้วยขาไปอย่างนี้อ่า
อ่ะโอเค
อึดสุด
สุ ดอย่างนี้ก็คือคำว่าที่เนี่ยก็จะเป็นลากมือลงมาปุ๊บ
สุด
ที
เป็นเป็นเหมือนตั่ว M อย่างนี้อ่ารัก
ลากมือลงมา รัก
รักก็คือหัวหัวั
ร ก
โอเค
นี่ I love you ออกไปอย่างนี้
ค่ะ
เขาเลยมีท่านี้ในท่อนฮุกหนึ่งท่อนก็คือสามครั้งเลยให้ทุกคนจำได้แล้วก็เต้นตามกันได้ง่ายๆ
จำได้ง่ายๆยังไงก็เตรียมท่าเต้นกันไปให้พร้อมแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่มีบัตรหรือว่าพลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปเนี่ยต้องทำยังไงลิศ
ทางเราได้เตรียมการแก้ไขไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
อุ๊ย
เดี๋ยวจะมี ดี วี ดี นะครับบันทึกการแสดงสดในวันนั้น
อืม
นะครับมาให้ทุกคน
สั่งจอง
มา สั่งจองกันได้ที่หน้างาน
ไปจองกันไว้ก่อนอย่างน้อยเราก็เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ดูผ่าน ดี วี ดี แหละ
ครับก็คือความพิเศษของ ดี วี ดี คอนเสิร์ตเลยเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีแค่บันทึกการแสดงสดอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็คือจะมีเป็น แฟชั่นเซตอยู่ในนั้นด้วย
อื
ก็คือจะเป็นลิปไทยไทยแบบนะครับ
ม เฮ้ย
เป็นแบบ photobook เลย
ใส่ชุดต่างๆอะไรอย่าง
อ๋
อ่า
นี้นะครับอยู่ในนั้นด้วย
อ
ครับผม
นะครับนั่นคืออย่างแรกยังไม่
อืม
ค่ะ
หมดนะนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี
อ๋อมีอีก
track พิเศษ track พิเศษนี้เนี่ยก็คือคือเราจะมีห้องห้องหนึ่งที่ที่หน้าคอนเสิร์ต
อืม
คือเราก็ไม่ได้เจอกันนานกับแฟนคลับไง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็อยากรู้ความในใจของเขาว่าคิดถึงลิศไหมหรือว่าอะไรยังไงอยากจะบอกอะไรกับเราหรือเปล่านะครับ
อืม คือแบบเข้าไปพูดกันได้ในนั้นเลย
ใช่ก็คือให้เขาเข้าไปบอกความในใจในนั้นแล้วเราก็คือจะมีการแบบว่าประมวลประมวลภาพออกมา
อ่า
อ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียืวนี่ครับ
ม โอ้โหเรียกว่าถ้าเกิดได้ไว้ในครอบครองนี่คุ้มมากๆนะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะเพราะว่าเรายังมีของที่ระลึกของพี่ฤทธิ์ด้วย
ครับ ไอ้ยะ
อ่า
เอ้ยพิเศษมากๆเพราะปกติรายการเราจะไม่มีโต๊ะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้
จริงไหม
แต่พอดีว่ามีเยอะมากๆเลยทีเดียวแอปโอ้แอปชอบอันนี้มากจริงๆเอ
อ่า อ่าที่โกนหนวด
อ แฟน
ไม่ใช่ที่
แฟน
ไม่ใช่หรอ
คน
ฤทธิ์แฟนฤทธิ์
แฟนริท
อ่ายังไงยังไงแฟนลิสยังไงเนี่ย
ยังไงยังไง
พัดลมไงแฟน
เอาพัดลมคือแฟนแล้วนี่ก็ริท
เออ แฟนแฟนของฤทธิ์เอ
เป็นแฟนอ่
อ่า
อ
าไงแฟนริทนี
แฟนฤทธิ์เห็นไหมแฟน่ฤทธิ์เออ
ไม่มีแค่พัดลมไม่ได้
ค่ะ
มีอะไรครับอุ้ย
มีแค่แฟนลิสมีตัวนี้ครับ
อันนี้คุณแอบหมกเสื้อผมไว้เหรอครับเนี่ย
ไม่ฮะผมซ่อนไว้เป็นมายากลเป็นมายากล
แม่
อ๋
เออ
อ๋อ
อ
นั่นก็คือเสื้อของริทนั่นเองครับผมดู
นี
โอ
นี่อ่า
่
้
ไม่ได้มีแค่เสื้อนะครับเรายังมีแก้วอีกมีแฟ้มด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่แล้ว
อืมและที่สำคัญมีโปสเตอร์ขนาดจัมโบ้เลย
อ่า เออ
ใหญ่มาก
ครับผม
ครับผม
ๆสามารถนะคะไปติดตามนะคะหรือว่าไปจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะที่คอนเสิร์ต
มาก
Summer Concert คิดถึงซึ้งปะนั่นเอง
ครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้เราก็คุยกันมาเยอะแยะหลายเรื่องแล้วให้ริทฝากผลงานบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็มีซิงเกิลนะครับใหม่ล่าสุดก็คือเพลงคิดถึงซึ้งปะนะครับก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม วี ก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากดาวน์โหลดของแท้นะครับไว้ในมือถือของทุกท่านนะครับก็กดที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าครับหรือว่าดาวน์โหลดได้ทาง iTunes ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
Summer Concert คิดถึงซึ้งปะนะครับจะแสดงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับสำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็มาเจอกันนะครับวันงานนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่อาจจะพลาดไม่ได้บัตรในรอบนี้นะครับก็รอติดตาม ดี วี ดี กันนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ฤทธิ์มากๆเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวจบัใหญ่จบใหญ่
ขอบคุณครับผมขอบคุณคร บ
จบใหญ่